สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอมมี่ค่ะ
เรนนี่ค่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ channel เพื่อนท
เพื่อนที วันนี้นะคะพี่เอมมี่เรามา reaction กันอีกแล้วค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยไปเจอ
เพลงอะไรคะ
เอ็ม วี นึงมาจากในทวิตเตอร์คือเนี่ยตอนนี้หน้าร้อนไปหมดเลยนะคะเพราะว่าเออเพลงที่เราจะเอามา
เออ อืม
reaction ตรงนี้นะคะ เป็นเพลงที่คู่จิ้นที่ฮอตฮิตมาแรงที่สุดเลยพี่เอมมี่
อื มฟังแล้วตื่นเต้นแล้ว
ใช่ใช่ก็คือไปรู้จักอันเนี้ยถ้าใครเล่นทวิตเตอร์นะคะ ก็จะสองคนนะคะ มี moment น่ารักน่ารักแล้วก็ให้เราได้เห็นในทวิตขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์กันมาอย่างหลากหลายแล้วนะคะแล้วตอนนี้เราไปดู
อื ม อืม
เอ็ม วี เขา
กันเลยดีกว่า
ไปกันเลย ไม่น่าล่ะแฟนคลับเยอะเล
โอ้ย เออใครเปิดมาก็แบบ
ย <laughs> น่ารักจริง
โอ้ยดูสายตาที่เขามองกัน
<laughs> คนแบบหูแบบไอ้นี่ไปหมดเลย หูร้อนอะ
ใครแอบดู โอ้ย
น่ารักมาก
เขาบอกกันเอง
เอ อใช่ใช่หนูกำลังพูดคำนี้ โอ้ยเขินหูร้อนไปหมด
คนนี้ใคร
โอ้ย น่ารักอ่ะ
อืม
เอ้ยนี่วัยรุ่นติ๊กต็อกแน่เลยอ่ะ
เขิน เออ
เปิดตัวได้แล้ว พักก่อน
อืม
หน้าร้อนหูร้อนไปหมด
เออตอนนี้คือร้อนหมดแล้วทุกคน
เฮ้ยทุกคน
ร้อนจริงนะเนี่ยรู้สึกร้อนมาก
หมดแล้วเปิดตัวได้แล้ว
อื
คนลุก
ม อิจฉา
อื ม ก็จบกันไปแล้วนะคะพี่เอมมี่กับการดู เอ็ม วี เมื่อกี้เป็นยังไงบ้าง
ใช่เขินน่ะทุกคนเขินมากคือแบบ
น่ารักมาก
มีความแบบเขินเขินอมอม
เออใช่
อมอะไร
วันนี้เราสองคน reaction จบแล้วพร้อมความฟินมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากให้เรา react คลิปไหนอีกก็คอมเมนต์บอกกันมาได้เลย
วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย